มาครับ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆอีกหนึ่งวันนะครับ
Wow.
วันนี้ได้รับคำสั่งจากคุณหนูมานะครับ คุณหนูก็คือหลานตัวน้อยๆนะครับ คุณหนูอยากได้ราวไม้แขวนเสื้อนะครับ เอาไว้แขวนเสื้อผ้านะครับ แต่เราก็เป็นคุณน้าที่ใจดีซะด้วย ก็เลยว้าวุ่นเลยทีนี้ พอดีว่ามี เศษท่อแป๊บเหลือนะครับ จากการ ทำสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เย้ ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมี นี่นะครับ ท่อแป๊บ ตัวนี้เป็นขนาด4หูนะครับ ความยาวประมาณ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ยาวประมาณ 80 เซนนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นขาตั้งด้วย แล้วก็เป็นแท่นวางนี้นะครับ ความยาวก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ว่าจะเอายาวจะเอาสั้นแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็ก ขนาดเล็กตรงนี้จะทำเป็นขาวางนะครับ ขาที่ยื่นมาวาง ขนาดประมาณ 16 เซนนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น3ทาง4หูนะครับ ใช้ประมาณ8ตัวนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ใช้8ตัว เราก็ใช้6ตัวได้นะครับ แล้วก็ใช้ข้องออีก2ตัว เพื่อทำเป็นฐานข้างบนนะครับ แล้วก็ มีใบเลื่อยเหล็กนะครับ เอาไว้ตัดท่อแป๊บ ก็ตลับเมตรเอาไว้วัดความยาว เดี๋ยวเรามาล้างอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีผ้า แล้วก็มีแปรงสีฟัน ใส่ลงไปเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาตัดท่อแป๊บกันนะครับ ตัดให้มีขนาดเท่าๆกัน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ ก็ตรงนี้นะครับ จะเห็นสองข้างเนี้ย ถ้าเราใช้เป็นข้องอนะครับ ก็จะเป็นอันเดียว ใช้ข้องอก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใช้เป็น3ทางเนี้ย เราสามารถต่อเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งได้ หรือถ้าเราไม่ต่อแบบนี้ เราสามารถต่อ3ทางที่เป็นคว่ำอย่างนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ต่อเพิ่มขยายออกไปอีกหลายๆแถวได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองใช้งานจริงกันเลยนะครับ นี่เสื้อแขวนได้ นี่แขวนได้เยอะเลยนะครับ นี่ถ้าเราอยากได้เยอะกว่านี้นะครับ เราก็เอาขนาดที่ยาวขึ้นก็ได้นะครับ น่าจะให้เยอะกว่านี้ ไงครับ เยี่ยมมาก เป็นยังไงกันบ้างครับ กับราวตากผ้าของเด็กตัวน้อย ทำง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ เพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเอาไปใช้งานก่อนนะครับ คุณหนูตามแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย